ว้าว ในที่สุดยางก็ได้ปุ๋ยแล้วนะคะ นี่หว่านเองเลยค่ะ รอบนี้นะคะ ยางเคยกรีดเองแล้วค่ะ เราเป็นเจ้าของสวนก็ลองดูแล้วนะคะ ส่วนปุ๋ยเป็นครั้งแรกที่นี้หว่านเองนะคะ นี้อยากลองหว่านเอง อยากรู้ว่าปริมาณการหว่านทั้ง 21 ไร่เนี่ย อันน้อยนิดของเราเนี่ย มันจะหว่านยังไงให้มันเพียงพอ เราจะใช้ปุ๋ยกี่กระสอบ เราจะใช้กี่กระสอบในแต่ละรอบนั่นเองนะคะ อยากทดลองดูค่ะ แต่นี้ก็คิดว่าเดี๋ยวจะซื้อมาใส่เพิ่มค่ะทุกคน นี่เลยเราก็หว่านไปก่อนนะคะ มือใหม่หัดหว่านก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ หว่านโดนหัวโดนเข้ารองเท้าบงรองเท้าบูทตัวเองก็ <laughs> หว่านไปมั่วซั่วไปหมดเลยค่ะ แต่โอเคไม่เป็นไร มันก็อยู่ในระยะที่รากยางเขาดูดสารอาหารนั่นเองนะคะ คุณย่าบอกว่าถ้าใบไปถึงตรงไหน กิ่งไปถึงตรงไหน เราก็หว่านตรงนั้นเลยค่ะ เพราะว่ารากของเขาจะหาอาหารอยู่ตรงนั้นนั่นเองค่ะ ก็ประมาณทรงพุ่มเลยค่ะทุกคน ก็หว่านระหว่างกลางร่องนั่นเองเลยนะคะ การหว่านนี่เลย เดี๋ยวเราก็จะซื้อมาเพิ่มอีกนะคะ เป็นรอบที่2รอบนี้หว่านเอง เดี๋ยวรอบหน้าก็จะหว่านเองเช่นกันค่ะ นั่งหว่านปุ๋ยจนเจ็บตูดนะคะทุกคน พอเสร็จจากงานสวนเราก็ไปต่อที่งานกรอกหน่อไม้ลงขวดจ้า หน่อไม้ส้มของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ